คุณก็เป็นคนหนึ่งที่มีความกังวลใจเกี่ยวกับ ปวดเข่าปวดข้อกระดูกบางพรุนใช่ไหมครับ สิ่งเหล่านี้มีสาเหตุมาจาก การสูญเสียคอลลาเจนจากวัยที่เพิ่มขึ้นรวมถึงการขาดแคลเซียมที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของกระดูก ทำให้เกิดอาการปวดอักเสบ ครับเทคนิคการดูแลก็คือว่าเสริมคอลลาเจน ผสานกล้ามเนื้อกระดูกและน้ำไขข้อ เสริมแคลเซียมผสานเนื้อกระดูกและ ลดการอักเสบของกล้ามเนื้อ ไขข้อ ในภาคปฏิบัติก็คือ ดูแลด้วยคอลลาเจนและแคลเซียม ที่ประสานเป็นเนื้อกระดูก และมีคอลลาเจนเป็นส่วนประกอบของน้ำไขข้อตลอดจน ลดการอักเสบของไขข้อด้วยน้ำมันปลา หากคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์โปรด กดหัวใจให้คอมเมนต์และช่วยแชร์ด้วยครับ